สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปั๊ม Brembo นะครับตัว Corsa นะครับ ก็เปรียบเทียบ feeling นะครับ ระหว่างปั๊มบนเดิมนะครับ กับปั๊ม ตัว Corsa ครับว่า feeling ต่างยังไงนะครับ นี่ครับ มันจะมีโหมดให้ปรับนะครับ ก็มี N มี R ครับก็มี S นะครับ N คือโหมด normal นะครับสำหรับใช้งานทั่วไปหรือขับทั่วไปนะครับ R คือ racing นะครับ ก็เหมาะสำหรับในสนามหรือพวกนี้ S ก็สปอร์ตนะครับ ก็สำหรับคนที่ขับแบบเร็วๆ อะไรพวกนี้ฮะก็จะมันทำให้ระยะเบรกการแตะพวกนี้ฮะ แตะนิดเดียวก็เบรกหนักแล้วครับพูดง่ายๆทาง Brembo เคลมว่าปั๊มตัวเนี้ยถ้าอยู่ในโหมด R ครับในโหมด Racing อ่ะ มันจะได้ feeling เหมือนคนที่ขับอยู่ใน MotoGP นะ จริงไม่จริงไม่รู้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าผมใช้แค่โหมด N โหมดอื่นยังไม่ได้ลองเลยครับ ส่วน feeling นะครับ ถ้าเทียบกับปั๊มเดิมบนนะครับ การเบรกผมรู้สึกว่ามันลดระยะเบรกขึ้นเยอะอยู่นะ ถ้าเทียบกับปั๊มบนเดิมนะครับ กับปั๊มล่างติดรถมานะ ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราขับมั่นใจขึ้นนะ แล้วก็เวลาเบรก คือมันรู้สึกว่ามันอยู่อ่ะ คือง่ายๆคือทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับ นี่ขนาดแค่เปลี่ยนแค่ปั๊มบนครับ ปั๊มล่างยังไม่ได้เปลี่ยน ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่ ทำให้เราเบรกสั้นลงนะครับ คือพูดง่ายๆคือมันมีความปลอดภัยขึ้นนั่นแหละ มันมีความปลอดภัยขึ้นค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเทียบกับปั๊มเดิมที่ติดรถมาให้นะครับ ในชุดก็จะมีปั๊มเขาจะมีแถมกระปุกมาให้ด้วยก็ได้ปุกเล็กของ Brembo นะครับ เป็นสีชานะครับ จริงๆมันต้องใส่ตัวขาจับนะครับ แต่ผมตอนนั้นผมไปทำดึกแล้ว เขาหาของไม่ทันครับเลยร้อยล้วนให้ก่อน เดี๋ยวคอยไปแก้งานใหม่ครับ ก็แบบนี้ก่อน แต่ผมว่ารู้สึกแบบนี้มันก็ดีนะ มันรู้สึกปกติอยู่นี้ใช่ไหมปั๊มอ่ะ แบบนี้มันคือมันไม่บังเราดีอะเวลาเราหมอบหรืออะไรมันไม่ค่อยเกะกะสายตานะ ผมรู้สึกได้มันแบบนี้ก็ดีครับ อันนี้ก็เป็น QR code นะฮะ ที่ไว้สแกนว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เอาโลโก้แดงหรือลอสซี่นะครับ ผมว่ามันเกินความจำเป็นครับ เพราะว่าเราโจทย์ใช้งานขับไม่ได้ขับในสนามหรือไม่ได้ขับเร็วอะไรขนาดนั้นครับ ผมว่า Corsa ผมว่าก็เหลือๆแล้ว ขนาดผมเปลี่ยนแค่ Corsa ผมรู้สึกว่า รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะนะ
ส่วนตัว body นะครับ ก็ทำจากอลูมิเนียมนะครับ ขึ้นรูปเป็นแบบ CNC นะครับ แล้วก็เคลือบด้วย anodize นะครับ ก็จะช่วยให้ body นั้นแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนราคานะครับ ผมได้มาอยู่ที่ราคา 10,900 บาทนะครับ ได้มาช่วงโปรโมชั่นนะครับ ปกติราคาอยู่ประมาณ 12,500 ถึง 13,000 นะครับ แล้วแต่ร้าน สรุปเลยนะครับ ราคาปั๊ม Brembo ตัว Corsa 10,000 กว่าบาทนี่คุ้มไหมนะครับ ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ที่แบบไม่เคยลองปั๊มบนที่เป็น Brembo นะครับ ไม่ว่าตอนขับ ZX6 ก็ยังเป็นนิชินอยู่ มา R1 ก็ยังเป็นนิชินอยู่นะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้ตัว Brembo นะครับ ตัว Corsa ฟิลลิ่งการเบรกคนละเรื่องครับ ทำให้แบบมีความมั่นใจขึ้นนะครับ เบรกมั่นใจขึ้นเยอะครับ ขนาดเปลี่ยนแค่ปั๊มบนนะครับ สรุปแล้วคือผมว่า 10,000 กว่าบาทก็คุ้มครับ คุ้มอยู่ เบรกนิ่มขึ้นเยอะ เบรกอยู่ขึ้นเยอะครับ ในกรณีที่ ปั๊มล่างยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับ